ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ กับอาจารย์มดรถแม็กคูปตาศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง เอาสาไข่มาอีกแล้วครับ มาใหม่ครับกับ yanmar นะครับ49แรงครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะพี่น้อง มาพร้อมครับใบมีดเดินดินนาครับผม ผานพวนนะครับ แล้วก็ลอตเตอรี่ครับผม ลอตเตอรี่นะครับน่าจะเป็นของคูปตานะครับพี่น้อง ลอตเตอรี่คูปตา สนใจก็สอบถามราคาได้เลยครับผมเดี๋ยวเปิดราคาไว้ในคลิปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ